คำว่าอูรักลาโว้ยมีความหมายว่าคนทะเล เพราะคำว่าอูรักหมายถึงคน ส่วนคำว่าลาโว้ยหมายถึงทะเล สันนิษฐานกันว่าในอดีต ชาวอูรักลาโว้ยเป็นชาวเลที่เดินทางไปมา และดำรงชีพอยู่แถบด้านตะวันตกของแหลมมาลายู โดยการเดินทางนั้นอาศัยเรือปลาฮูเป็นพาหนะ และการใช้กาจักหรือแฝกสำหรับมุงหลังคาทำเพิงพักชั่วคราวตามชายหาด ต่อมาจึงเริ่มตั้งถิ่นฐานเป็นหมู่บ้านที่ถาวรมากขึ้น ตามเกาะน้อยใหญ่และชายฝั่งทะเลอันดามัน ชาวรักละโว้ยน่าจะเป็นผู้คนที่ร่วมเชื้อสายกับชาวโอลังลาอุตหรือโอลังเร้า ชาวทะเลที่เป็นผู้ร่วมก่อร่างสร้างความยิ่งใหญ่ให้แก่อาณาจักรมะละกา ในสมัยกษัตริย์ปรเมศวร ตำนานของชาวรักละโว้ยแสดงถึงความสัมพันธ์กับเทือกเขาคุนุงยูไลในรัฐเคดา ซึ่งเชื่อกันว่าเรือลอยเคราะห์ที่ทำพิธีกันปีละสองครั้งนั้น จะนำข้าวสารอาหารแห้งกลับไปยังดินแดนคุนุงยูไลนั่นเอง